เนี่ย
วันนี้นะคะ เราจะเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามารับรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ตรงกับวันเกิดลูกค้าพอดีนะคะ เราก็จะเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับคุณลูกค้านะคะ ชมเลยของฟังนะคะ
นี่ต้องเบาๆใช่ไหมคะ
ต้องเบาๆ
เดี๋ยวลูกค้าได้ยิน
ถูกต้อง
อ่า อันนี้ทีมงานใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะทีมงานเป็นมือจุดเค้ก
เป็นนักร้อง โอเค อันนี้นักร้องนำใช่ไหมคะ
คอรัส
อ๋อคอรัสคอรัสโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมห้องซ้อมดนตรีของเรานะคะตามมาค่ะ
ค่ะ
ห้องซ้อมดนตรี
ห้องแม่บ้าน
ห้องซ้อมดนตรี
โอเค แล้วมีป้ายนะคะ มีป้ายด้วย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าของพี่มุกกี้นะคะ ก็มารับรถ แล้วก็เราก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันรับรถแล้วก็เป็นวันเกิดลูกค้าด้วยค่ะ